สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้อันบ้านเฮาฝนตกแห้งทุกคนเอ้ยมื้อเช้านี่นะแห้งขนาดแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะค่อยๆละตอนนี้ค่อยกับแม่ก็กำลังเยอะพาเดียวไปหาเก็บหอยก่อนมื้อนี้เฮามาเก็บหอยอยู่นาเฮานี่เพราะว่าฝนตกแห้งนี่หอยน่าจะออกทุกคนเอ้ย น่าจะเก็บหอยได้นี่ ตอนนี้เฮากำลังจะไป มาฮอดเพลงกันพระเจ้านี่กำลังจะลงหน้าเฮาบัดนี้นะ ว่าเป็นแล้วเลิกกับไปที่ตามรับชมน้ำเดียวทุกคนเลย อันมื้อนี้เฮาสิได้หรือบ่แต่เจ้าเก็บนี่ได้หลายเด้กับหอยก็เป็นราคาพร้อมอยู่บ้านเฮา ฝนก็เริ่มค่อยๆแล้วทุกคนเอ้ยเฮาก็เลยพาเดี๋ยวมาบัดนี้โทรศัพท์เฮาก็เอาอันแนวบังเอาฝนตกแห้งนี่คือสิถ่ายบ่ได้ทุกคน เพราะว่ายันตายคือน้ำเอานะฝนตกสามสี่มื้อแล้วแหละทุกคนเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้นี่แห้งกว่ามื้อก่อนๆที่ผ่านมาได้ น้ำทั้งหมดตามมื้อเดินนี่กะ เฮาโซนเฮาบัดนี้ เฮาโซนแล้วก็ลงไปพุ่นละทุกคนเอ้ยเป็นกลางหน้า อันนี้ปีนี้ไม่ได้ปลูกมันต้น เมื่อกี้นี่คือเราเห็นกระปู นี่ กระปูก็เอาทุกคนเอ้ย มาหากิน <laughs> เอาเห็นเพื่อเอาหมด นี่ทุกคน <laughs> นี่ เอาตามมันนี้ละหอยนะ ดูนำมันนี้ได้ทุกคนเอ้ยเพราะว่าหน้าเฮือนี้เนี่ยหอยหอยลายได้ปีตะเก้านะ
หาเราข้างบน
แล้วก็ หญ้านี่ก็หาก็เกิด อย่าคุบเอาแห้งโลดยันครบทุกคนไอ้แห้งกระปูครบ ครบอีป้อยได้กระปูหน้าไอ้ได้ เอานะหลังจากที่เฮาหาโทนะเฮาแล้วก็ที่ห้ามไปหาหน้าของเขาว่าปั่นก่อนทุกคนเอ้ย ติดเดียวนี่ห้ามโหมาแล้วก็หอดรถ น้ำหน้าเขาเจ้าหลายขนาด แต่บ้านเฮากะแถวนี้ก็คือยังไม่มีผู้ดำหน้าด้วยทุกคนเลย ฝนหักกระตกนี่ฝนหักกระตก ทิศนี้ละตะเก้าแดด เอาเดี๋ยวเห็นนี้ละทุกคน สองหน่วย นี่นะมองที่มันอยู่เออแม่อยู่นี่ก็มี พังดินอยู่นี่ก็มีแม่เอ้ย
เอามันดูกำลังอยู่อ้อ
นี่ หอยกำลังย่อทุกคนเอ้ยนะคะอยู่ที่ดินนี่ก็มีอีก พอดีเป็นสามหน่วย อืมเป็นแนวนี้เนาะ
กำลังอยู่อ้อนั่นนี้แล้วกาเข้ามา
มันอยู่มันอยู่แบบนี้บ่ มันย่ำแรงอยู่แบบนี้ นี่นี่นี่แม่ นี่
น้ำมันก็ว่าอยู่แถวนี้นะมามันก็ลังอ้อ
ใบภาษีหน่อย
นี่นี่นี่จ้ะเอามา
เชื่อ
พี่พี่
ตรงนี้น้อยๆนึง
เอาต้นเลย
มันอยู่ตามมือนี้มันอยู่ตามมือหูดิ
เอามาขึ้นเถอะ เอามากระโปรง
อืมนี่มันคุ้ม
ยกเอายกเอา
ยกเอาได้บ่
อืม
เห็นกระปูแดงทุกคนเลย ลงหูแล้วทุกคนเลยให้อีเมจก
เยอะมาก ที่ได้ได้เติมง่าย
หูน้อยโพดจกเอาไม่ได้ซ้ำกระปูแดงตกใหญ่นึง เฮาสิเลาะขึ้นไปหาพระหน้าบัดนี้ขึ้นผาอันนี้เลาะขึ้นไปพุ่นละทุกคนเลย อืมน้ำพายลายละ ไปยังเลยไหม เลาะแคมไป เลาะตามป่าหกนี่ไปแล้วได้บัดนี้ทุกคน เกษตรทุกคน ผู้ผายกับเจ้านี่ กำลังอ่อนๆเลยฝนตกแล้วก็อ่อนเลย
ต้นโต้
อันนั้นคืออีแม่เอากระปูแดงอยู่เห็นกระปูแดงนี่ละ ได้บ่ไหม
ทั้งสองตัวพูดได้
สองตัวบ่
อืม
จกเอาทุกคนเอ้ยกระปูแดงกันฝนตกน้ำท่วมหูแล้วมันอ้อได้นี่ได้สองตัวพู
อ้าว
ได้เลยทุกคนได้สองตัว
สองตัวเลยสองตัวไม่ไข่ทั้งหมดเนาะฮะ ไข่เต็มท้อง
เฮามาฮอดแล้วมองที่เฮาจะหา อืมแคมป่าเลยได้นี่กับมีพายนี่ติดแคมพาย หอยก็อ้อนะมันจะอยู่ตามวันนี้ละ ถ้าฝน
อืม อืม
อีแม่เห็นเลยทุกคนเลย อ่ามีไฟเห็นน้ำพ้นไปเลย จะอยู่ตามแคมป่าแบบนี้เนาะ กับพี่เคยมาเก็บหอยยามนี้ทุกคนเลย เคยเก็บแต่อยู่กลางหน้า ปูแดงปะ
อืม
ปูแดงปะแม่ ฝนตกหากินง่ายทุกคนเลยสัตว์อ้อให้ได้กระปูแดงก็อ้อหอยก็อ้อ
สี่โตแล้วคุณเอามาเลย
มือที่ฝนตกก็คือหากินง่ายแบบนี้แหละทุกคนเลย
นี่นะพี่ฮะพี่ฮะ
กระปูแดงก็อ้อ
หอยหอยก็มี
เชื่อไหม
นี่น้องหอยไม่ต้องกระปูแล้วนี่
เชื่อ
นี่นี่หอยนะนี่กระปู
อืม ป้าทุกคนนี่กระปูกับหอยยุ่มเดียว ได้ทั้งกระปูทั้งหอย
เอาจำเต็ม
ป้ากระปูแดงเห็นลายโตได้นี่ กระปูแดงไม่ไข่
มาเต็มผู้ก็นี่ ผู้น้อยนี่
เข้ามาฮอดนี่น้ำไหลแห้ง ฝนตกแห้งน้ำไหลลงมาที่นี่หลายขนาด ไปแล้ว
นี่นะ
ไปต่อวันนี้เราจะไปมองนะ โอ้ต ตรงนี้แบบมันเป็นตะลุบเด้ แถวนี้มันก็เป็นโน่นเวลาฝนตกน้ำจะไหลลงมาเส้นนี้ทั้งหมด ว้าว เลิกเคยได้นะเพลงเอวเราเคยย่างครั้งหนึ่งไปแล้วนี่ มาวันนี้เราสิย่างห้ามพระนั้นก่อนทุกคนเลย เพราะว่าพระนี้มีแค่มาเก็บหอยเลย มองนี้อันมันจะมันจะตื้นๆแม่มันจะตื้นกว่ามองนั้น มองเลยตื้นกะกายเอาเข้าขึ้นมามองเลยเลิกมองนั้นน่ะทุกคนเพ่งแอวเลยเพราะว่าปีแล้วนี้เขาเคยย่าง
ลำบนดินนี่
เก็บนะเห็นไหม เชื่อ นี่ทุกคน
อันนี้กำลังเดินดินอ่อน
นี่ นี่ กำลังโดนดินเอาเลยนี่นะนี่นี่กะ แคมแบบนี้ละมีเขาเก็บแน่พระพุ้นจะไม่มีเลย
นี่นี่จ้ะ
นี่
นี่เหรอนี่นี่นี่โอ้โหนั่นนู่นนู่นนู่นพูดนะเยอะ
อี ปลา นะฮะมันก็หลายนึง นี่ทุกคน นี่นี่
นี่นี่นี่ทำพูดได้ดิ
อ๋อ นี่ กำลังอ้อทุกคนเอ้ย
นี่นี่พูด
ชื่อได้ไหม ปลาตัวหน่วยใหญ่อะไรนางเลยนะกะ นี่นี่หน่วยนี้ กำลังด้นดินก็มีไง
นี่จ้ะ
กำลังออตดิน นี่ทุกคน หน่วยนี้กำลังออตดิน
นี่นี่จ้ะ
หน่วยใหญ่แห้ง น่ะหน่วยนั่นน่ะแม่ น่ะ
เลย
น่ะ น่ะหน่วยนั่นพระเจ้ามาแล้ว
เออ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 
น่ะเอาหน่วยนั่นน่ะ เอา
นี่
อือ ที่นี่แม่ก็เต็มมือ
นี่นี่เป็นโคมนี่นั่น
ป้าตัว นี่หน่วยใหญ่แห้งทุกคน นี่สองหน่วย ป้าตัวใหญ่อะไร
กำลังวนเอาแถวนี้นี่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 
นี่ เชื่อเชื่อ
นี่นี่
ที่ลงหูแล้วตัวนี้ ลายอะไร กำลังอ้อฝนตก
เอานั่นเนาะ
นี่ เขาเก็บได้หลายแล้วกระปูกันนะประมาณห้าโตแล้วกระปูแดงกันทุกคนเลยกระปูหน้าก็ยังกว่า หอยกะอยู่รุมพวกก็มีพักแน่ ได้หลายแต่ว่าได้เขาเก็บอีกนะ
เราจะเป็นผู้ก็นะ
คันถ้าว่าอันมงแคมนี้มีน้ำนี่หอยนี่น่าจะหลายกว่าที่เราเห็นทุกคนเลยเพราะว่า หอยน่าจะไต่ลงหัวน้ำแล้วก็มี ตอนนี้เราก็หาตามแคม เพราะว่าฝนหักกระตกหอบแรกดิหอบแรกที่มันตกแห้งนะฝนหอยก็อ้อหอยหักก็อ้อนะทุกคน ปูแดงเอาไหม มุงนี้มันเป็นป่ากับปูแดงอยู่แล้วฝนตกนะ น้ำท่วมหูมันออนไลน์เลย
ลองโตเลย
อีเมได้อยู่ในคูไปสี่หกโตแล้ว
นี่ใช่เลยอ่ะ
มาหอยเนี่ยถือกระปูแดงเซิงเซิงไม่ได้ปะ ถือมองเลิกเสียพลาดตกตรงนี้
มันเป็นโง่มันก็หาย
ไปวันนี้
มันก็ต้อยไปแล้ว
ตัวทำอิฐที่เอามาเสิร์ฟมันก็มักไต่นะ
อ่ะเก็บอันนั้นสิเก็บอันนั้นสิ
เด็ดกามมันเนาะมันไต่เป็น
ไม่ได้ ไป
เอาคู่ถังมาจะคืออัดไว้
นี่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 
ปลาก้อนหนึ่ง มีสี่หน่อย นี่ ตัวนี้อีกสองหน่อยปลาตัว ชิแล้วไหม ไต่ก็เดียวก็เดียวอยู่ เออนี่ นี่นะ สามหน่วยยังเดียว หน่วยใหญ่แห้งหน่วยนี้
ว่าไปมีช่องว่างหอยเนาะน้ำมันลายพวกนั้นมีช่องว่าง หา
อือเห็ดนะ เห็ดกระตั้นแม่ อ่า
แกงมา
ของแซ่บได้ได้ นี่ เห็ดกระตั้น
มันไม่ขา
เอาไหม
มันไม่ขาป่ะ
นี่เด็ดเอาไหม
คุณไปหาชาติมันไม่ช่วงเวลานะ ช่วงนี้เป็นที่จก
นี่นะ ตรงนี้มันสูงนะยืนไหมเอาพร้อม เดี๋ยวเขาไปเด็ดอ่ะ บินโหฮะ อ่ะ ปอทุกคนเฮกระตันนะนี่ อยู่นี่แห่งหลายแม่ อืมเฮามักก็ได้แกเฮกระตันนี่แม่
เต็มคู่แล้วมันจะได้เชื่อเชื่อเหมือนกัน เลือกก็จะได้นะนี่ เอามาปิดไปได้นี่
นี่อันนี้ยังเต็ก พอดีคือปูเย็บหมุนไม่พร้อมนี่
ยาวเลยเขาเอาคู่ใหญ่นี่ย่าจะไปได้
นี่ ปิดเอาให้กระตัน ดูนะทุกคนเต็มคู่แล้วนั่นแม่กระปูที่ได้เอาเลย
ทั้งเห็ดขาวทั้งเห็ดตั้ง
ทั้งเฮกกระหาวทั้งเฮกกระตัน
ทั้งกระปูแดงทั้งหอยทั้งกระปูหน้า มานได้มันนี่เลย
วันนี้หมานเพราะว่าฝนตก มาหากินยามฝนตกมันก็มาวันนี้เลย
มันนี่ฮะ
เอานะทุกคนหลังจากที่เราหา อันเก็บหอยไปเลยกระโถละแล้วก็บัดนี้เราสิได้มือแล้วบัดนี้เราเก็บหอยนะ สุดอันพายเขาเจ้านะเราสิได้พาเดี๋ยวย่างมือเลาะมือแล้วบัดนี้ เอาหน้าตอนนี้ก็มาเฮาเทิดแล้วทุกคนเอ้ยนี่ หอยเฮากับกระปูก็ยังไม่ทันเลิกออก บัดนี้เราสิมาเลิกหอยกับกระปูก่อนเพราะว่าเราสิได้เอ็ดกินบัดนี้ กูแดงตัวแม่ไข่ทั้งหมด นี่เราเลิกกระปูกับหอยเอาตัวเดียวแล้วกันทุกคนเลย กระปูก็นี่ได้หลายเติบมีกระปูแดงกระปูหน้าปนเดียว อืม คือปูแดงนี่เขาได้ประมาณแปดเก้าโตพุ่นละ นี่ส่วนมาหอยกะ พอดีก็สามหนึ่งทุกคน อ๋อนี่หน่วยบักใหญ่ทั้งหมด หอยโกงนี่ก็หน่วยใหญ่เลยแล้วก็มีหอยเริ่มมานำหน่วยหนึ่งนี่ เลือกหอยเอามาต้มก่อนทุกคนเอ้ยเฮาสิไม่ได้ต้มหมดแต่ปลากระหลายนึงนี่เฮาสิเลือกเอามาต้ม
เอาน้อยพอดีเลย
นี่สิเหลือหน่วย สมนี้เอามาต้มแบ่งเอามาต้มมีหลายแล้ว หอยเฮาก็สิได้ส่ำนี้แล้วทุกคนเลยหลังจากที่เฮาเลือกเอามาอันเอ็ดต้มกะเฮาสิไม่ได้ต้มหมดแล้ว นี่หม้อก็ค้างขึ้นเรียบร้อยแล้ว เอามีขวด ร้อยทุกคน หม้อก็ฟดละ ตำแจ่วกับหอยก่อนเลย ตำแจ่วกับต้มหอยตัวนี้นะ เอาไปดิ อืมฟดคักเลยน่าจะสุกเลยทุกคนเอ้ยตำ
ตักเมื่อวันนี้ได้แล้วเด้อตักเชือกตัวใหญ่ๆค่ะ
อันนี้ก็เฮ็ดอันที่เก็บมานะจะแกงอันนี้ทุกคนเลย ยังเหลือแต่ท่าแก้ว หอยเราซื้อเรียบร้อยแล้ว
นักไม่เน้นไม่ต้องห้าวอะไรเจเอเจเอเจดี นี่มันเอาจุ๊บยักษ์ให้กูไปนี่เลย
อ่ะเห็ดมะนาวเชื่อแป้งเอา
อันนี้แกงเฮ็ดทุกคนหางค้างขึ้นเมื่อกี้นี่
อ่ะทางขึ้นมาเชื่อพักเอา
ซื้อยอดผักมากระไดนึง แกงเฮ็ดนี่ก็แซ่บขนาดรสได้นี่เด้อแกงเฮ็ดตันกับเฮ็ดขาว ซื้อยอดผักมาโบก หอยเฮากับแจ่วเรียบร้อยละ นี่ผักกินกาบเฮานะ
พักกินแก๊บ
ชิมมนุแจ่ว
เหมือนว่ามันจืดแต่เป็นห้อย
เดี๋ยวว่ามีหวาน
จุกชมแจ่วเนี่ย
บ่เป็นห้อยแต่เป็นช่ำ
ส้มอยู่กะ เฮ็ดเฮาฟดละ
เออมันเป็นตัว
ยังมีซุกไหม
เออมันจะยัง
อืมจาง
ชอบจืด
แกงเฮ็ดเป็นแซ่บอะไร ไม่ได้จักดอกเลยบ่เฮ็ดเพิ่มนะไหม
ไปแล้วนี่มา
อืมนี่เนาะ พอแล้วคือเฮ็ดละงกนี่
จืดเลย
เรียบร้อยทุกคนเอ้ยของกินเฮากะมีต้มหอยแล้วก็แกงเห็ดกำลังร้อนๆเนี่ย
รมเดียว
ควันทุดๆแล้วก็ตำแตงซุกกระปูหน้า มาวันนี้กินข้าวได้ ผักกาบเฮากะมีผักโหระพา ผักบง
โอ้ลืมช่วยแตงกินข้าว
อืม
อ่าเชื่อกันเนี่ย
ดู
แถวปะตง
แกงเห็ด แกงเห็ดก็แซ่บพอแห้งนะ
เพื่ออะไร
เผ็ด
ท้าเลยเดียวเลย โอ้ยแม่
หวาน มันก็เผ็ดแล้วเนาะแจ่ว
แซ่บ
ชอบกูจืด
หัวไปเลยค่ะ
แกงเห็ดกะเห็ดเพิ่งก็มี ก้นถังได้นี่นะ แม่นไหม
ปอม
ก้นถังบ่
มาหน่วยใหญ่
ทำกระพาเลยเพื่ออีตู้นี่นะ
อืมอีตู้
อีตู้
อืมไข่หอยไข่หอยไข่
อืมไข่ไข่หอย เอานะหลังจากที่ว่ากินข้าวไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ไปหาอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วทุกคนเอ้ยก็สำหรับวันนี้ก็คือเฮาก็ไปหาของกินในมื้อฝนตกไปเอาหอยกระมานอะไรได้ประมาณ ได้สองโลปลายประมาณสองโลปลายแหละ เอานะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงส่ำนี้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อกันใหม่ทุกคน